สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่ม เอสโตเนียพ่ายอาเซอร์ไบจาน 0-2 ไอร์แลนด์เสมอลักเซมเบิร์ก 1-1 ออสเตรียพ่ายเบลเยียม 2-3 ลิเตนสไตน์พ่ายบอสเนีย 0-2 ไอร์แลนด์พ่ายกรีซ 0-2 เนเธอร์แลนด์พ่ายฝรั่งเศส 1-2 และโปรตุเกสเอาชนะสโลวาเกีย 3-2 ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ปาเลสไตน์กับทางด้านทาจิกิสถานคู่นี้ยกเลิกการแข่งขันนะครับ ญี่ปุ่นเอาชนะแคนาดา 4-1 เกาหลีใต้เอาชนะตูนิเซีย 4-0 เวียดนามพ่ายอุซเบกิสถาน 0-2 คู่ระหว่างมาเลเซียกับอินเดียคู่นี้ครับเลื่อนการแข่งขันนะครับ แองโกลาเสมอลักเซมเบิร์ก 1-1 อิควอทอเรียกินีเสมอปูกินาฟาโซ 0-0 คู่ระหว่างกาตาร์กับอิรักคู่นี้ก็เลื่อนการแข่งขันนะครับแอฟริกาใต้เสมอเอสวาตินีไป 0-0 ซาอุดิอาระเบียเสมอไนจีเรีย 2-2 นิวซีแลนด์เสมอDR คองโก 1-1 กินีเอาชนะกินีบีเซา 1-0 จอร์แดนพ่ายอิหร่าน 1-3 อังกฤษเอาชนะออสเตรเลีย 1-0 และมาลีเอาชนะยูกันดา 1-0 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปนนัดที่ 11 เรอัลโอเวโดเอาชนะอาบาเซนเต้ไป 3-0 ผลฟุตบอลยู21 ชิงแชมป์ยุโรป ลัตเวียพ่ายไอร์แลนด์ 1-2 กรีซเสมอโครเอเชียไป 2-2 ฟินแลนด์เอาชนะแอลเบเนียไป 4-1 สาธารณรัฐเช็กเสมอเวลไป 1-1 ไซปรัสพ่ายสโลวีเนียไป 0-3 สวีเดนเอาชนะมอลโดวา 4-0 มอนตาพ่ายเบลเยียม 0-2 บัลแกเรียพ่ายเยอรมนีไป 2-3 บอสเนียพ่ายฝรั่งเศสไป 1-2 โปรตุเกสเอาชนะเบลารุส 6-1 ตุรกีเอาชนะซานมาริโนไป 5-0 สวิตเซอร์แลนด์เอาชนะมอนเตเนโก 4-2 โรมาเนียเอาชนะอาร์เมเนียไป 2-0 และสกอตแลนด์เอาชนะฮังการีไป 3-1 ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร ทัชนะครับพ่ายกับทางด้านของคาวาเนียนะครับไป 0-1 ซานมาเรลนะครับเสมอทางด้านวิลล่าคาคอไป 1-1 ชอนบานโกดกรอนนะครับพ่ายกับทางด้านสโลวานลิเบเรตไป 0-4 ดามสตัดเอาชนะเอเวอร์เบิร์กไป 4-2 เอเมนพ่ายออสนาบุกไป 2-4 ฮัสเบิร์กเอาชนะดอมเซลนะครับไป2-1 กอนิกซาบอเซ่เอาชนะทางด้านของนิคาซ่านะครับไป2-1 ลีโอเบนนะครับพ่ายกับทางด้านของออสเตรเลีย ไป0-1 สตอมการ์ดเอาชนะทางด้านของฟาริสดอฟเฟิร์สนะครับไป4-1 ไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายเม็ดไป2-3 เกงมงฟุตเสมอโรเดลไป0-0 คาโคเวียเอาชนะทางด้านของสตาร์โรสเซอร์นะครับไป2-1 และทางด้านของชาเมลลาปิดนะครับเอาชนะไอทักแฟรงก์เฟิร์ตไป2-1 ผลฟุตบอลคอนคาเคฟเนชั่นลีก บอสนาลิสนะครับเอาชนะแอง วิสลานะครับไป2-0 เกนาดาพ่ายกับด้านจาเมกาไป1-4 เซนต์ลูเซียเอาชนะกัวเดลูฟไป2-1 คิวบาเสมอฮอนดูรัสไป0-0 มอนเซรัตพ่ายกับด้านนิการากัวไป0-3 เซนวิเซนและเกนาดินนะครับพ่ายกับด้านของเฟรนช์กายอาน่าไป1-4 เกอราเซาครับเสมอปานามาไป0-0 โอเคนะครับผมในเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ